จากที่ทราบกันว่าคุณพ่อของพิธีกรดังหนุ่มกรรชัย คือคุณพ่อประกอบกำเนิดพลอย ถือเป็นบุคคลสำคัญในวงการพระเครื่อง เพราะเป็นหนึ่งในผู้สร้างพระอาจารย์นำวัดดอนศาลา รุ่นแรกปี 2519 พระดังในวงการสุดยอดพระเครื่องพัทลุง สำหรับประวัติคุณพ่อประกอบกำเนิดพลอยก็ไม่ธรรมดา เกิดในวังอัศวิน หลังจบการศึกษาจากจังหวัดพัทลุง เข้ารับราชการที่กรมชลประทาน ก่อนถวายตัวรับใช้พลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคล เป็นเลขาประจำพระองค์ หนุ่มกรรชัยเคยเล่าว่าคุณพ่อประกอบเป็นศิษย์วัดเขาอ้อ และมีบทบาทสำคัญในวงการพระเครื่องด้วย แถมคุณพ่อประกอบยังเคยเป็นนักแสดง และมีผลงานในวงการบันเทิง เคยเล่นภาพยนตร์มาหลายๆ เรื่องเลยทีเดียว ล่าสุดเรื่องราวที่ทำหลายคนฮือฮา จากที่ในรายการโหนกระแสถกประเด็นร้อนวงการพระเครื่อง ปมเหรียญหลวงปู่ทวด รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปี 2508 ไม่ผ่าปากเนื้อทองคำเป็นของแท้หรือไม่ ตอนหนึ่งในรายการหนุ่มกรรชัยพิธีกร นำภาพเหรียญพระหลวงปู่ทวดปี 2505 ออกมาแล้วบอกว่า เชื่อว่าไม่มีใครเคยเห็น พระองค์นี้ถูกสร้างมาแค่สององค์ องค์หนึ่งอยู่กับคณานุรักษ์ อีกองค์อยู่กับพี่ชายของหนุ่มกรรชัย เป็นพระของจอมพลสฤษดิ์ ซึ่งเป็นคุณพ่อของพี่สะใภ้หนุ่มกรรชัย เลยตกมาอยู่กับพี่ชายพิธีกรดัง แถมพระก็ยังอยู่ด้วย งานนี้หลายคนบอกว่าอึ้งเรื่องพระเครื่องก็เรื่องหนึ่ง แต่ที่อึ้งกว่าคือ เพิ่งรู้ว่าพี่สะใภ้หนุ่มกรรชัยเป็นลูกสาวจอมพลสฤษดิ์นี่แหละ